ที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะได้มีการแถลงข่าวเกี่ยวกับผลการตรวจยึดยาเสพติดค่ะพร้อมของกลางยาบ้ารวม 288,000 เม็ดโดยมีการค่ะว่าอ้างเป็นแค่คนรับจ้างขนเท่านั้นค่ะ ที่บริเวณด่านหน้าสถานีตำรวจภูธรเมืองอำนาจเจริญว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญพร้อมกับผู้พลตำรวจเอกสุทธการฟักทองรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญพลตำรวจเอกสุพลรวมสุขผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองอำนาจเจริญนายนิกรทองจิตนายอำเภอเมืองอำนาจเจริญพร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้มีการร่วมกันแถลงข่าวการจับกุมคดียาเสพติดของกลางยาบ้าร่วมนำกันนะคะก็มี 288,000 เม็ดโดยก็มีของกลางอีกค่ะก็คือโทรศัพท์เคลื่อนที่จำนวน1เครื่อง รถกระบะนะคะยี่ห้อนิสสันสีเขียวหมายเลขทะเบียนบต1649อำนาจเจริญจำนวน1คันพร้อมกับผู้ต้องหา1คนโดยมีการจับกุมค่ะเมื่อเวลานะคะประมาณ 21:15 น.ของวันที่1กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยมีการสืบเนื่องค่ะได้รับแจ้งว่ามีการลักลอบส่งมอบยาเสพติดกันที่ถนนเส้นทกสสาขาห้วยไรไปที่บ้านพักดีเจริญตำบลห้วยไรอำเภอเมืองอำนาจเจริญโดยใส่รถกระบะค่ะยี่ห้อนิสสันสีเขียวหมายเลขทะเบียนบต1649อำนาจเจริญใส่ในการลำเลียงยาเสพติดในเทื่อนี้ <coughs> โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะก็ได้มีการวางแผนสกัดกั้นซึ่งพบรถยนต์คันดังกล่าวเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะจึงได้มีการเข้าแสดงตัวเพื่อขอตรวจค้นโดยก็สามารถที่จะ ควบคุมผู้ต้องหาไว้ได้นะคะก็พบของกลางก็คือยาบ้าจำนวน144มัดจำนวน 288,000 เม็ดนำกัน ซึ่งบรรจุอยู่ในกระสอบปุ๋ยจำนวน2กระสอบว่างอยู่หลังรถกระบะค่ะโดยก็มีการใส่ผ้าคลุมอยู่ ยังพบอีกค่ะก็คือโทรศัพท์เคลื่อนที่ยี่ห้อ Oppo สีน้ำเงินจำนวน1เครื่องผู้ต้องหาได้มีการรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาค่ะโดยเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการควบคุมโตผู้ต้องหาพร้อมกับของกลางนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองอำนาจเจริญแล้วก็มีการดำเนินการตามกฎหมายต่อไปเพื่อให้เป็นการเฝ้าระวังเกี่ยวกับป้องกันเรื่องของปัญหายาเสพติดค่ะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญจึงได้มีการขอความร่วมมือนะคะจากพี่น้องประชาชนและสถานประกอบการทุกแห่งให้แจ้งเบาะแสนะคะแล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับผู้ที่มีการเกี่ยวข้องกับยาเสพติดทั้งผู้เสพและก็ผู้ค้าโดยสามารถแจ้งข้อมูลผ่านสายด่วนยาเสพติด1599หรือว่าสิเป็นสายด่วน191หรือสิเป็นแอปพลิเคชัน Police I Alert You นะคะได้ตลอด24ชั่วโมงเลยเพื่อซอยกันในเรื่องของการปราบปรามจับกุมดำเนินคดีผู้เหตุความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดเพื่อเป็นการลดปัญหายาเสพติดในภาพรวมอย่างต่อเนื่องและก็เข้มข้นเพื่อให้สังคมมีความปลอดภัยจากปัญหายาเสพติดปัญหาอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องเนื่องจากยาเสพติดนำค่ะ